ตั๊นพิเชษฐ์ไชย ชีวิตปัจจุบันวัย สี่สิบห้า ปีมอบให้ธรรมชาติ ส่องชีวิตปัจจุบันตั๊นพิเชษฐ์ไชยน้องชายของพระเอกดังติ๊กเจษฎาภรณ์ล่าสุดร้างราจากงานในวงการไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติควบทำอาชีพช่างภาพอิสระฝีมือระดับเทพ หลายคนอาจคุ้นเคยกับชื่อติ๊กเจษฎาภรณ์พระเอกตลอดกาลของไทยแต่น้อยคนนักจะรู้ว่าเขามีน้องชายร่วมสายเลือดโลดและในวงการบันเทิงเช่นกันนั่นก็คือตั๊นพิเชษฐ์ไชยผลดีนักแสดงหนุ่มผู้โด่งดังจากบทพอพันในกันปังหาของผู้จัดไก่วรายุทธ ตั๊นพิเชษฐ์ไชยก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผลงานละครเรื่องแรกคือล่าปีศาจรับบทเป็นอาเสี่ยว จากนั้นก็มีผลงานการแสดงเรื่อยมาทั้งละครซีรีส์โฆษณาและมิวสิกวิดีโอและแม้จะห่างหายจากหน้าจอไปพักใหญ่แต่ตั๊นพิเชษฐ์ไชยยังคงทำงานในวงการบันเทิงในบทบาทเบื้องหลังร่วมกับพี่ชายรวมถึงมีส่วนร่วมในการผลิตรายการสารคดีท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ Navigator อีกด้วยด้วยความที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวธรรมชาติเป็นทุนเดิมทั้งยังมีประสบการณ์การบุกป่าฝ่าดงรวมกับพี่ชายมานานกว่า สิบ ปีชีวิตปัจจุบันของตั๊นพิเชษฐ์ไชยในช่วงเว้นว่างจากการเบื้องหลังหนุ่มตั๊นจึงมักใช้เวลาไปกับการออกไปเที่ยวชมธรรมชาติในโลกกว้างกลับคืนสู่ป่าเขียวพงไพรอีกครั้งแฟนๆ คนใดติดตามอินสตาแกรมของหนุ่มตั๊นที่ยูเอ็นพีซีซีเมนอยู่ก็คงจะคุ้นเคยกันดีกับเจ้าตัวในบทบาทของช่างภาพมากฝีมือผลงานส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากความหลงใหลในมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติทั้งทะเลภูเขาและท้องฟ้ารวมถึงภาพชีวิตสัตว์โลกนานาพันธุ์ที่หาชมได้ยาก